คุณชวี เธอมีอาการเจ็บที่ลำคอและใบหู แถมด้วยอาการเสียงแหบแห้ง เธอจึงไปรับการตรวจที่โรงพยาบาล และความจริงก็ปรากฏ โรคร้ายที่เธอต้องเผชิญนั้นก็คือ ชื่อโรค โรคมะเร็งกล่องเสียง โรคนี้เกิดจากการที่มีเนื้อมะเร็งเจริญเติบโตขึ้นที่บริเวณกล่องเสียง ซึ่งอยู่เหนือทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นมากในหมู่สุภาพบุรุษที่มีช่วงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป และประเด็นสำคัญที่จะทำให้สามารถเป็นโรคนี้ได้ก็คือ การสูบบุหรี่อย่างหนัก และอยู่ในที่ที่มีคนสูบบุหรี่ การดื่มสุราก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เป็นโรคนี้ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าก็เกิดการสะสมของนิโคตินและแอลกอฮอล์ที่เพิ่มมากขึ้น จนทำให้เกิดเนื้อเยื่อบริเวณกล่องเสียงถูกทำลาย จนเกิดเนื้อร้ายเจริญเติบโตขึ้นได้ และสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าเดิม เมื่อเกิดเนื้อร้ายบริเวณนี้ก็คือ การเจริญเติบโตที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วของเซลล์มะเร็งนั่นเอง อาการเจ็บคอในตอนแรกอย่างที่คุณชวีประสบนั้น ถือเป็นอาการเริ่มต้นที่สำคัญมาก โดยทั่วไปแล้ว อาการเจ็บคอเนื่องจากหวัดนั้น อาการเจ็บจะแพร่กระจายไปทั่วลำคอ แต่ถ้าหากเป็นโรคมะเร็งกล่องเสียง อาการเจ็บจะรู้สึกเฉพาะบริเวณที่เกิดการเจริญเติบโตของเนื้อมะเร็งเท่านั้น ความแตกต่างของอาการเจ็บคอทั้งสองแบบนี้ จะเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้ผู้ป่วยสามารถรักษาได้ทันท่วงที นอกจากนั้นอาการเจ็บหูที่เกิดขึ้นกับคุณชวี เป็นเพราะการที่ประสาทของลำคอและประสาทของใบหูนั้นเชื่อมโยงกันนั่นเอง ซึ่งเส้นประสาททั้งสองนี้ต่างก็เชื่อมต่อกันอยู่กับสมองทั้งสิ้น จึงทำให้เมื่อเกิดอาการเจ็บคอรุนแรงทำให้เธอรู้สึกได้ทั้งที่บริเวณลำคอและใบหูนั่นเอง เนื่องจากอาการที่เกิดขึ้นไม่ได้รุนแรงสาหัสอะไร เธอจึงไม่ได้ใส่ใจมากเท่าที่ควร จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เนื้อมะเร็งเจริญเติบโตไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้เกิดอาการร้ายแรงตามมานั่นก็คือ เสียงที่แหบแห้ง เป็นเพราะเนื้อมะเร็งได้เจริญเติบโตและขยายใหญ่ขึ้น ไปรบกวนเส้นเสียงในลำคอ ทำให้การทำงานของเส้นเสียงเกิดความผิดปกติ และแพร่กระจายไปตามอวัยวะส่วนต่างๆ เช่น ต่อมน้ำเหลือง ปอด เป็นต้น และเกิดอาการไอเรื้อรังในที่สุด เหตุใดโรคนี้จึงเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็ว คำตอบก็คือ ในแต่ละวันเรามีการบริโภคอาหารอยู่เป็นประจำ โดยเฉลี่ยแล้วในวันหนึ่งมีการกลืนสิ่งต่างๆลงไป สองพัน ครั้งโดยประมาณ ในการกลืนอาหารแน่นอนว่าอาหารจะต้องผ่านลำคอลงไปสู่ทางเดินอาหาร เมื่อเกิดเนื้อมะเร็งขึ้นบริเวณนั้น และเมื่อมีอาการกลืนอาหารลงไปผ่านเนื้อมะเร็งนั้นบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้เนื้อมะเร็งนั้นแตกกระจายออกไปตามส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง น้อยคนนักที่จะโชคดีอย่างคุณชวี เพราะส่วนใหญ่แล้ว ถ้าปล่อยให้โรคนี้ลุกลามอย่างมากก็อาจจะเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็วได้ แล้วคุณล่ะ ดื่มสุราในปริมาณมากและสูบบุหรี่อย่างหนักหรือไม่ เคยรู้สึกถึงความผิดปกติ อย่างอาการเจ็บคอบ้างหรือเปล่า เคยเข้าใจว่าตัวเองเป็นเพียงแค่หวัดบ้างหรือไม่ หากปล่อยละเลยไว้แบบนี้ คุณอาจจะไม่โชคดีอย่างคุณชวีก็ได้
โอ้โหท่านผู้ชมอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าอาการไอนะครับเอาเงียบกันเลยอ่ะ
เงียบเลยนั่งจับคอใหญ่เลยอ่ะ
เงียบกันเลยอ่ะ ทุกคนจับคอ
ผมว่าเสียงคนพากย์มันน่ากลัวมากเลยนะครับ
ใช่เสียงภาพกับแบบ
หดหู่มากเลยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บิ้ว
แล้วก็ดนตรีนี่ก็หดหู่เหลือเกิน
บิ้วมาก
คุณลูกหมีดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองมากขึ้นก็
มีบุหรี่ด้วยไหมใครสูบบุหรี่นะฮะอันตรายเลย
ไม่ อืมของลูกหมีไม่ค่ะ
ครับ
คืออยู่อยู่ในบริเวณที่มีคนสูบบุหรี่เยอะก็โดนด้วยเหมือน
ก็
ครับ
กันค่ะ
แต่พอดูจาก
ครับ
วี ที อาร์ ลูกหมีรู้สึกว่าการที่เราจะทานอะไรเนี่ยตอนนี้ต้องเลือกที่มัน
เป็นประโยชน์ที่สุด
เป็นประโยชน์มากขึ้นแล้วก็สะอาดค่ะ
เออนะ
ค่ะ
เพราะเชื้อโรคมันมาจากไหนก็ไม่รู้
ครับผม ครับเดี๋ยวนี้ยิ่งมีข่าวอะไรสารปนเปื้อนในอาหาร
น่ากลัวมาก
ค่ะ
เยอะแยะมากมายนะ
ใช่
เม
ครับผม
เมลามีน
ลามีน
เออคุณตั๊กอะดูแล้วเป็นไง
หน้าจ่อยค่ะ
ผมน่าจะเข้าข่ายมากที่สุดเลยนะครับเนี่ย
ทำไมทำไมคิดว่าตัวเองเข้าข่าย
น่าจะเข้าข่ายมากที่สุดเลยฮะ
คุณไปไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงบ้างชีวิตคุณเป็นยังไงเหมือนคุณชวีเหรออยู่ในที่
ผมจะสูบบุหรี่จัดมาก
เหรอ
อ้าวเรื่องจริงผมผมเอาไม่ฮะใน
แล้วแล้วอยู่ในผับ เต้นร้องดื่ม
เรื่องเหล้าเบียร์นี่ผม
ไม่เท่าไหร่
จะไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่บุหรี่
บุหรี่นี่สูบอ่ะ
อืม
ผมขอยอมรับเลยว่า ผมสูบบุหรี่
แต่ดูเขาแข็งแรงนะ
แข็ง
ดู
ใช่ครับ
แรงเนาะ
คุณตั๊กดูคนข้างนอกแข็งแรงมาก
เพราะผมออกกำลังกายตลอดเวลาไงฮะ
ออกกำลังกาย
เออ
เพราะผมจะวิ่งตลอดเวลาเลยครับผม
ผมเห็นคุณนั่นน่ะดิ
อืม
คุณพยายาม balance balance กับสิ่งที่
ผมชอบวิ่ง ครับ
ค่ะ
คุณทำไปเออ
ใช่ หนทางเดียวคือก็ต้อง ลดลงมาผมว่านะครับ
ไม่ลุกก็เลิกเลยอ่าคุณคุณเชนครับดูได้เป็นไงฮะ
กำลังคิดอยู่ครับว่าเนี่ยเสียงที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย
อืม
จากสาเหตุนี้หรือเปล่า
จะใช่ไหม
รู้สึกเหมือนแหบแหง
แต่พยายามคิดว่าตอนนี้มันมันมันเจ็บทั้งคอครับมันไม่ได้เจ็บเฉพาะจุด
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่ก่อนเป็นหวัดจะมีอาการเจ็บคอกันบ้างหรือเปล่าคะ
เออ
เจ็บคอก่อนค่ะ
โอ้นั่นเลย
ค่ะ
เจ็บคอก่อน
และประโยคสำคัญเลยอากาศมันเปลี่ยนแปลงช่วงนี้
ใช่ตลอดเวลา
ฝนมันตกเนี่ยไปโดนฝนมา
อืม
เออเนี่ยก็มันคงไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายลูกนะครับผมอ้าว
เดี๋ยวเราไปชมภาพการตรวจร่างกายพร้อมกันนะคะวันนี้นะคะการตรวจร่างกายมีด้วยกันสองวิธีค่ะวิธีแรกค่ะก็คือการประเมินจากแบบสอบถามนะคะก็มีการออกเสียงด้วยค่ะให้แขกรับเชิญทั้งห้าท่านนะคะออกเสียง R เสียง E เสียง U นะคะเพื่อตรวจดูว่ากล่องเสียงมีความผิดปกติหรือไม่ค่ะและวิธีที่สองก็คือการส่องกล้องเพื่อตรวจกล่องเสียงค่ะ ส่วนวิธีการนะคะคือการใส่ยาชาเข้าไปที่จมูกก่อนค่ะรอให้ยาชาออกฤทธิ์สักครู่ค่ะประมาณสิบห้านาทีจากนั้นคุณหมอก็จะส่องกล้องเข้าไปที่จมูกนะคะเพื่อตรวจดูว่ากล่องเสียงผิดปกติหรือไม่ค่ะ อ่า
เอาละครับก็ไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
ค่ะผล
เฮ้ย
อ่านะครับผม
ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ
มีทันสมัยนะเครื่องมือแพทย์สอดเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้ผ่าตัดก็เล็กๆเองฮะสอง
ใช่ค่ะแผลเล็กแล้วก็ใส่ใส่กล้องเข้าไปข้างใน
ผ่าเข้าไป นะครับแหมดีจังเลยนะ
ค่ะ
ผมขอฝากคุณแม่ป้อมของผมด้วยนะครับ
ครับ
คุณแม่ครับผมก็ได้ทำประกันนะครับให้กับคุณแม่ไว้หมดแล้วนะครับคุณแม่ถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปคุณแม่ผมก็จะมีเงินเยอะครับไม่ต้องกลัวครับ
เหมือนกันเลย
เอาละครับ
ดูไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ข้อมูลมาแล้วครับ มาแล้วครับผู้ที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่เลดโซนนะครับวันนี้ทั้งห้าท่านนะครับมีด้วยกัน สามท่านครับ
นั่นไง
คิดว่าเป็นเรื่องดีมีคนมาเตือนเราเออเอาไอดักไว้แล้ว
ขอเชิญทั้งสามท่านนะครับไปที่เมนเลยครับ ไม่ต้องไปตรวจแล้วครับไปที่เมนเลยครับ
main zone main zone หรือ red zone
main zone
พื้นที่ main zone นะครับผม
โซนเลยครับ
มีด้วยกันสามท่านครับ
ผมมาผิดรายการหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะศึกษารายการก่อนก่อนจะรับงาน
เราบอกว่าเราต้องยอมรับ
จิตใจหดหู่เลยเนี่ย
ความจริงเราต้องยอมรับความจริง
เอาละครับสามลำดับพร้อมกันเลยนะครับสามท่านนี้เข้าสู่พื้นที่ red zone ครับ ได้แก่
เสียง
หดหู่จริง
ช่วยปิดดนตรีจะได้ไหมครับ
ชื่อเต้นเลยไหมคะตื่นเต้นอ่ะ
โอ้โห
บิงโกมากเลย
ตั๊กคุณเชน
คุณเปิ้ลค่ะ
ครับผม
เราเดาไม่ผิด
ตรงตัว
เมื่อกี้ไม่ต้องประกาศแล้วรู้กันไปนี่ก็เดาถูก
ขอเชิญทั้งสามท่านที่ red zone เลยนะคะ
เชิญเชิญครับเชิญ
บ๊ายบาย
เราจะไม่ได้เจอกันอีก
เองอันดับสองแหมเชน เอาเป็นมาปอบพี่
คุณเปิ้ลอันดับสาม
มาเลยมามาเวลามาที่ red zone เข่าอ่อนๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มีเพื่อนช่วยพยุงค่ะ วันนี้มีสามท่านด้วยกัน
นั่งนั่งกลางเลยครับ
ไม่เอามันอยู่อันดับสาม
ตัก
ดีใจฮะดีใจฮะดีใจตายแล้วฮะดีใจ
เขาบอกว่าเป็น
ใจตายแล้ว
แค่เสียง
อ๋อ
ไม่ได้หมายถึงว่า
ก็แม่ถามพอดีว่ารู้สึก
ก็ฟังเสียงคนพากย์ดูดิฮะ
ขนาด
ไปตายยังไงก็ไม่รู้
นั่งลุ้นอยู่แทบตาย
คุณตั๊กถามจริงเอาแบบจริงๆนะ
ผมชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่เคยได้ตรวจไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยอ่ะตอนนี้ตอนนี้รู้สึกไงถามจริง
รู้สึกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่า ผมไปตรวจเจอ
ครับ
ผมก็ผมก็ได้แก้ไขได้ทันที
อ๋อ
ครับผมแต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาเพราะผมได้ทำประกันให้กับคุณแม่ผมแล้วครับ
เชนนะคะ
เชนนะครับ
เป็นยังไงบ้างน้อง
คนนี้ตื่นเต้นแต่ดูเชนซีดไปนิดนึงนะพี่ว่านะ
คือช่วงนี้ก็เป็นอยู่ด้วยก็ก็ก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้น
ครับ
ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วเมื่อกี้คุยกับหมอเนี่ยก็คือหมอก็ช่วยแนะนำยาให้ให้เริ่มกินแล้วครับเพราะปกติเนี่ย
พี อาร์ ทุกอย่างมาทำให้ดู
ไม่ไม่เคยรักษาแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องกินน้ำเปล่าเยอะๆไม่ได้คิดว่าจะต้องนอนมากขึ้นไม่ต้องไม่ได้คิดอะไรเลย
ใช้ชีวิตตามปกติ
ใช้ชีวิตตามปกติไม่เคยดูแลตัวเอง
มาที่น้องเปิ้ลครับ
ค่ะ ก็โดยส่วนตัวแล้วจริงๆเปิ้ลเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วก็คือจะไม่สบายบ่อยอยู่แล้ว
ครับ
จะแบบตื่นเช้ามาก็จะมีน้ำมูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอแล้วก็ช่วงนี้นี่ยอมรับเลยคือเป็นคนเพื่อนเยอะ
ครับ
แล้วช่วงเนี้ยงานเยอะด้วยถ่ายละครสามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีเจียดเวลาแบบไปหาเพื่อนไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยบ้าง แล้วก็กลับมานอนบางทีอย่างเงี้ยจะน้อยมากช่วงนี้จะประมาณห้าถึงหกชั่วโมงบางทีไม่ค่อยถึงอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบสุขภาพร่างกายเราค่อนข้างแย่
ครับ
แล้วเราก็ทำงานอยู่กองถ่ายจะอยู่ในพื้นที่แบบค่อนข้างจะ red zone อะสูบบุหรี่แบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกปัญหาทุกโรคนะคะ ย่อมมีทางออกทางรักษาแล้วก็วิธีป้องกันเสมอนะคะเพราะว่าช่วงหน้าค่ะจะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับ
มาให้ความรู้แล้วก็ตอบทุกข้อสงสัยรวมถึงวิธีการดูแลรักษาตัวเองเมื่อเจ็บคอไอ
ครับ
แล้วก็วิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งกล่องเสียงด้วยค่ะเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่แล้วกลับมาชมค่ะ
ครับ
อโรคา